โอ้ คุณอิริสสองแสนห้ามาครับ โดดมาไม่อย่างเร็ว มาขึ้น โคนขึ้นครับ โคนขึ้น เล่นม้าขวาเว้ย ไปครับเม็ดขึ้น จ่อไว้ ทิ่มไปเลย ไม่ทันแหละลอยเบี้ยไม่ทัน เบี้ยสูงเลยแล้วกันนะครับ อือฮึ ดัน ยื้อไว้ ยื้อยุดจุดกระชาก ไปครับโคนขึ้น เฮ้ย ม้วนโคนหนีครับ โอเค อ่ะ เรากินตัวนี้ไปก่อน ไปครับ เม็ดไป ดันโคนขึ้นไปครับ ดันเบี้ยขึ้นไป กินครับผม นี่ ดันเบี้ยขึ้นไป เขาไม่มีเม็ดแล้ว easy ไปครับ โคนขึ้น กินครับ เขาน่าจะต้องเอาโคนกินนะครับ เอาโคนกินสิ <laughs> รู้สึกเขาไม่อยากเอาโคนคือเขาอยากจะเก็บเบี้ยไว้จิ้มเม็ดเรามากกว่า เอาไง เอาโคนกินสิครับ อืม โอเค ไปครับ ม้าขึ้น เป็นม้าขวานั่นเอง อือฮึจะมาทิ่มหรือ แป๊บนะท่านผู้ชม ถ้าเขาทิ่มมาปุ๊บ เราทิ่มนี้ไหม เราถอยดีกว่า นะครับ ถอยดีกว่า อือฮึ หรือว่าไม่ถอยดี ตัวม้าตัวนั้น ดันโคนแรกไปเลยดีไหม ไม่คุ้มว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไงดีเนี่ย กินไปเลยก็ได้ โอเค ไปครับ เรือ ดันขึ้นไป ทีมไล่ม้าก่อนละกัน ไปครับผม ดันขึ้นไปเลย ดันขึ้นไปครับ เราเอาม้ากินเลยดีไหม อือฮึ ผมว่าผมเอาเรือขึ้นไปนิดนึงดีกว่า ดันขึ้นไปครับ กินครับ กินครับ หนีครับ กินครับ นั่นแน่ว่าแล้วเขาต้องเดินตัวนั้นท่านผู้ชม ผมเอาเรือเลาะเลาะ <laughs> คล้องขุนไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เฮ้ย จะมากินโคนเว้ย อือฮึ อ่ะ ดันขึ้นไปหนึ่งตาแล้วกัน เฮ้ย แป๊บนะท่านผู้ชม อ่ะผมกินตัวนี้ เชื่อไหมว่าเขาต้องเอาโคนกิน ไม่ให้เอาเรือลุกลุกก่อนเว้ย เอาเรือลุกก่อนนะครับหนีครับผม อืมฮึ ผมลุกจนไหมวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะท่านผู้ชม ผมลุกกินเรือได้นี่หว่าอ่ะลุกเข้าไป จนไหมวะยังไม่จน อืมฮึ จะกินดีไหมเนี่ยเรือเนี่ย ฮะถอยมาผูกม้าไว้ก่อนดีกว่า เขาเดินไม่ดีผมลุกทีเดียวจนเลยนะท่านผู้ชม ดูว่าเขาจะเดินยังไง ท่านผู้ชมว่าเขาจะถอยโคนไหมแบบขยายพื้นที่หายใจขุนเนี่ย ไม่อ๋อโอเคเขาแพ้เราแล้วครับท่านผู้ชมครับผมลุกตัวนี้ครับ โอเคขอบคุณครับ หมูน้อยมือใหม่แต้มมันหก ไปเล่นกันครับ ไป มาขึ้นเลย ม้ามังกรหรือม้าซ้ายม้ามังกรนะครับไปดันครับ โคนขึ้นครับ ดันครับ ไปครับมาขึ้นครับ เฮ้ยจะทิมเราแล้วเว้ย อ่ะเราทิมเขาก่อนแล้วกัน กินครับ น้อยแน่ อ่ะกินตัวนี้ก่อนแล้วกัน อืม ดันขึ้นไปครับผูกไว้ กินเว้ย กินครับ เขาต้องเอามากินโคนแน่เลยว่ะท่านผู้ชม เอาไม่ นึกว่าจะเอามากินโคน กินครับ อือฮึ กระทุงม้าหน่อยดีไหมเนี่ย ไม่ได้ มีตัวบังอยู่ ไป มาครับโคน จะมาแยงม้าแน่เลยว่ะ ดันยันไว้ก่อน อืม ดันกันไปครับ ตัวนี้ม้าเรามันอ่อนแอนี่หว่า โอเค ผมดันเฉียงๆแล้วกันนะครับ เขาน่าจะเอาเรือมากินแน่เลยว่ะ ไม่ ถ้างั้นเรารีบชิงกินไปก่อนดีไหมเนี่ย กินแบบกินตัวเนี้ย กินเข้าไป กินครับ โอ้โห แม่งโคตรแบบ สุดยอดเลยว่ะ เออ ไงดี ถ้าดันตัวนั้น ดันไปตรงๆ ไม่ทันวะนะ ท่านผู้ชมมันไม่ทันว่ะ อืม อ่ะ มา แยงตรงนี้แล้วกัน อ่ะ กินมาครับ แลกกันหมดเลยมั้งเนี่ย เฮ้ย แลกกันหมดจริงๆว่ะ เจอดิพี่ เอาหมดเลย เอาหมดจริงดิ อ่ะ เอาหมดมา แลกกันหมดมา แย่แล้ว ไอเบียร์ตัวนี้จะโดนมัมแล้ว หนี ดีไหม เดี๋ยว เอาเรือมาผูกก่อนดีกว่า รอให้เขากินเบี้ยมานะครับ เออ นั่นแหละ ตามแผนโจทย์ อ่ะ ลุกไปก่อนหนึ่งที่ ปิดแล้วครับ อืม อ่ะ ผูกก่อน ผูกก่อน ทำอะไรวะ ตัวแยงจะมาทำอะไร โอ้ไปสร้างกองกำลังด้านบน ดันขึ้นไปครับ ปิดตัวนั้นเหรอ ไป เม็ดเราไปบ้าง ต่อแล้วครับ ลุกเข้าไป ไม่ต่อครับผม ไป หนีครับ หนี ดันยันไว้ครับ ดันยันไว้ เฮ้ย โคนมาว่ะ ไปครับ ม้าโดด <laughs> เม็ดมาให้เรากินเรือเว้ย กินเรือเข้าไป กินดีไหมวะ โห ตัว ตัวไอ้นี่เขาเยอะมากเลยอะท่านผู้ชม นะ ผมรีบซ้อนตูดเลยดีกว่า ไปครับ กินเบี้ยก่อนดีกว่า นะ เดี๋ยวผูกไว้ก่อน กินครับ ไปครับ หนี ต้องจับขึงว่ะ พวกเขาบ้านเลยเว้ย ต้องจับขึง โอเค ลุกไปก่อนหนึ่งที ลงมาใต้ลงมาใต้เออถูกต้องขึ้นไปนะครับอ่ะลูกอีกหนึ่งที เสร็จแน่นอนตายแล้ว ตายแล้วสินะ เขาเดินพลาดนะครับ